ลาบหมูครับผมเนี่ย วันนี้วันนี้มีผู้ซอยเชฟหลายคนครับ นี่คนเกม นี่เฮ็ดแบบง่ายๆได้ครับนี่ อันนี้ลาบแบบ ลาบแบบลาวป่ะ ลาวเขานี่ลาวอีสานนี่แหละ ใส่มันเนี่ยใส่หมดเลยนะ ฮะ เห็ดหลายได้ครับมันนี้ คนเจม
โคเรโคเร
เอา ชิมดิ นี่ครับ โยง วาง
โอ้ยมือสั่นมือสั่น
นะ เป็นยังไง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เปรี้ยวยัง
ยังครับ
ตอบเลย
อะไรวะ ฮะมันมา
มันจืดๆอยู่ ไม่เปรี้ยว
ยังไม่เปรี้ยวหรออันนี้
ไอ้มันไม่ก็คนสิฮะ
สีที่ขาวไม่ต้องใช้หมวก
โอเค
ได้ยัง
ยังยังครับ
อ่ะ
ยังไม่เปรี้ยว
ยังไม่เปรี้ยวอ่าครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดเปรี้ยวกันครับ เอาลองซิมมาอีกรอบนึงครับ
เยอะแยะ
เจม
เปรี้ยว
เปรี้ยวหรือได้ยัง อันนี้ไปนู่น
ไป
ใส่อะไรอีก ขาดอะไร มันต้องจ้าบ่
มัน
ยังไม่สุดยังไม่สุด
ใช่มันยังไม่สุดอ่ะ
น้ำปลา
ปลา
หอมหอม
ผงชูรสเขาอยู่ใส่ปะ
อืมอืม
ขาดผงชูรสปะได้
อืม นั่นน่ะเออ
อืม อ่ายังมันขาดอีหยังวะ บ่แซ่บยังมีผงชูรสนี่ครับ
ยังไม่สุดครับ
อืมบ่สุด
จะบอกแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่อะ
เอาตะวันตะวัน เมื่อกี้บ่ทันได้ใส่ปลาอยู่ไหน
เปรี้ยวป่ะครับ
ยังไม่เปรี้ยว พอแล้วโดนหอมไปแล้ว จัดผักได้ยังใครจัดผักนะ
ปืด
อืมนี่ครับเฮ็ดแบบเป็นมันเสียบแล้วครับนี่เอาชิม
เนี่ยผมว่ารอบนี้
รอบนี้ละเอา เสียบไปเสียบมันเนี่ยเสียบแต่ละคนเพื่อนครับต้องชิมดูดูครับเอาให้กินเองครับผม
อืม
ได้ยัง
อืม
ได้ครับ
มือจับมะนาวมา
หืม
มือจับมะนาวมา
อืม
มาพนดน
ครับ
หืม ชิม
อืม
ได้แล้ว
ได้แล้วเอาหอมไอหอมซอยอยู่ไหนหอมซอยเรา
หอมหอมอ่ะ
นี่อยู่ในหม้อเดี๋ยวนี้นี่อันนี้มาลง นี่ก่อน ปึ๊บอ่าใส่ลงภาษา นี่ครับ มา
ปิดฉาก
ใส่เบิร์ดได้ป่ะเนี่ย
พอแล้วครับ
ฮะเบิร์ดเลยเนาะเอา นี่ครับแซ่บๆครับ
อืม
เป็นยังไงคือไอคือเป็น
อืม
รับ
ฮะ นี่ครับ
โอ้วันนี้จ่าลุยตั้งแต่ตีห้านี่
เออตั้งแต่ตีห้าแล้วครับวันนี้
มีมันมีเนื้อตักกันไป
วันนั้นได้พักด้วยครับนี่ พากับน้องๆไปตลาดครับนี่ ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
จานนั้นมันไหม้หมดเลย
เอาชิมหน่อยดิ
อืม
ถ้าได้รอบนี้เอาเลย
ชิมหน่อย
สีสันเริ่มมา
ชิมรอบนึง
ตับตับ
ได้ไหม
ผ่านนานเรียบร้อยครับนี่ครับลาบหมูแซบๆครับโอเคครับ